โรคขอบใบแห้งในข้าว เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียแซนโทโมแนสซึ่งจะพบการระบาดและเข้าทำลายมากในช่วงฤดูฝน ทำให้ผลผลิตได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะพื้นที่นาที่สามารถปลูกข้าวได้ตลอดทั้งปี โดยต้นข้าวที่เป็นโรคจะขับเชื้อแบคทีเรียออกมาทางช่องเปิดธรรมชาติ หรือทางบาดแผล ในลักษณะเป็นหยดของเชื้อแบคทีเรีย แล้วแพร่กระจายไปกับน้ำหรือลมฝน หากต้นข้าวมีบาดแผลจากการเข้าทำลายของหนอนและแมลงศัตรูพืช จะทำให้เชื้อเข้าทำลายได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นโรคขอบใบแห้งในข้าวสามารถเกิดได้ตั้งแต่ระยะกล้า ระยะแตกกอ จนถึงระยะออกรวง แต่ส่วนมากจะพบในระยะแตกกอ ซึ่งจะแสดงอาการที่ใบ โดยเชื้อจะเข้าทำลายผ่านทางช่องเปิดบริเวณปลายใบ หรือทางบาดแผลเข้าสู่ท่อน้ำ ท่อลำเลียงในใบ หลังจากนั้นใบจะมีอาการเป็นแถบสีเหลืองลงมาตามความยาว แผลจะขยายไปตามความยาวของใบ และบางครั้งแผลจะขยายไปตามความกว้างของใบ ขอบแผลมีลักษณะเป็นขอบหยักสีเหลือง ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นสีเทาและแห้งตายในที่สุด โดยแผลที่ปลายใบอาจมีหยดน้ำสีครีมหรือสีเหลือง ลักษณะกลม ขนาดเล็กเท่าหัวเข็มหมุดไหลออกมาด้วย แนวทางการป้องกันและกำจัดโรคขอบใบแห้งในข้าว หนึ่ง ใช้พันธุ์ข้าวที่มีความต้านทานต่อโรค เช่น พันธุ์สุพรรณบุรี หกสิบ สุพรรณบุรี เก้าสิบ สุพรรณบุรี หนึ่ง สุพรรณบุรี สอง กขเจ็ด และกขสองสาม สอง ไม่ควรใช้เมล็ดพันธุ์จากแปลงที่มีการระบาดของโรคขอบใบแห้ง สาม การปลูกข้าวแบบนาหว่านที่ใช้เมล็ดพันธุ์ในอัตราที่มากเกินไป จะทำให้เกิดการระบาดของโรคได้รุนแรงมากกว่าการปลูกข้าวแบบนาดำ สี่ หากเกิดโรคระบาดขึ้น ไม่ควรระบายน้ำจากแปลงที่เป็นโรคไปสู่แปลงอื่น โดยเมื่อเริ่มพบอาการให้ใช้สารป้องกันและกำจัด เช่น สารประกอบคอปเปอร์ทองแดง อาทิ คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ ไตรเบซิลคอปเปอร์ซัลเฟต หรือใช้สารปฏิชีวนะ เช่น คาซูกาไมซิน โดยควรมีการควบคุมระดับน้ำในแปลงให้เหมาะสม และเฝ้าระวังแมลงเข้าทำลายใบข้าวในระยะนี้ด้วย ด้วยความปรารถนาดีจาก spkg